ไขข้อข้องใจทำไมเปลี่ยนแผนไปเป็นแผนหุ้นต่างประเทศในวันที่ 30 พฤศจิกา 2564 แล้วพอกลับมาเช็คอีกทีประมาณวันที่ 3 ธันวาคม 2564 ยอดเงินรวมมันลดลงมันเกิดจากสาเหตุอะไร ติดตามชมไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ หมวดหนูนะคะ จากข้าราชการลงทุน อย่างที่บอกไปว่าแผนน้องใหม่ล่าสุดก็คือแผนหุ้นต่างประเทศ ซึ่งกบข.ยังไม่เคยมีการนำเงินไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศทั้ง 100% ซะทีเดียว เพราะฉะนั้นแผนนี้ก็จะยังไม่มีตัวที่เรียกว่า NAV ก็คือมูลค่าต่อหน่วย ซึ่งมูลค่าต่อหน่วยเรียกง่ายๆก็คือราคาต่อ 1 หน่วย หมายความว่า ใน 1 หน่วยลงทุนเนี่ยมันจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งในตัวของแผนหุ้นต่างประเทศ มันยังไม่เคยมีการนำเงินไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศทั้ง 100% มาก่อน เพราะฉะนั้นมันก็จะยังไม่ได้มีราคาหรือไม่ได้มีมูลค่าต่อหน่วยเป็นของตัวเอง โดยกบข.เขาก็ได้แจ้งออกมาว่า ใครที่เปลี่ยนแผนเป็นแผนหุ้นต่างประเทศ ณ วันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 ก่อนบ่าย 3 โมงครึ่ง จะได้ราคาหรือมูลค่าต่อหน่วยเป็นของแผนหลักก่อน แล้วพอวันที่ 1 ธันวา ก็จะนำเงินทั้งก้อนไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศ 100% ตามสัดส่วนที่กบข.ได้แจ้งไว้ พอสิ้นวันวันที่ 1 ธันวา ถึงจะรู้ราคาหรือว่ารู้มูลค่าต่อหน่วยของแผนหุ้นต่างประเทศนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นสาเหตุทำให้ยอดเงินรวมของสมาชิกที่เปลี่ยนแผนตั้งแต่ 30 พฤศจิกายน มันมียอดเงินที่ลดลงในวันที่ 1 ธันวาคม เพราะมูลค่าต่อหน่วยมันเปลี่ยนไปนั่นเอง เดี๋ยวหนูจะพาไปดูกันว่ามูลค่าต่อหน่วยดูยังไงแล้วมันเปลี่ยนไปยังไงทำไมยอดเงินของคนที่เปลี่ยนเข้าแผนหุ้นต่างประเทศในวันที่ 30 พฤศจิกา มันลดลงไปหลังจากวันที่ 30 ก่อนอื่นนะคะ ก็เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของกบข.แล้วก็เลือกไปที่เมนูเกี่ยวกับกบข.ตรงหัวข้อสถิติสำคัญเลือกไปที่คำว่ามูลค่ากองทุนนะคะ ตรงมูลค่ากองทุนส่วนสมาชิก มันก็คือมูลค่าต่อหน่วยของแต่ละแผน หรือจะเรียกง่ายๆก็คือราคาต่อ1หน่วยของแผนกบข.แต่ละแผนนั่นเอง ซึ่งข้อมูลที่ประกาศออกมาล่าสุดก็คือวันที่ 1 ธันวาคม 2564 เพราะกบข.จะประกาศตัวราคาหรือว่ามูลค่าต่อหน่วยเนี่ยย้อนหลังไป 2 วันทำการ หมายความว่าวันทำการล่าสุดคือวันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม 2564 ราคาที่ประกาศออกมาก็จะเป็นราคาของวันที่ 1 ธันวาคม 2564 ก็คือย้อนหลัง 2 วันทำการ ในส่วนของแผนหุ้นต่างประเทศตรงนี้จะเห็นว่ามันมีราคาอยู่ที่ 27.5436 ต่อ 1 หน่วย อันนี้จะเป็นราคาณวันที่ 1 ธันวาคม 2564 นะคะ แต่เมื่อกี้ที่หนูบอกไปว่าใครที่เปลี่ยนเข้าตั้งแต่ 30 พฤศจิกาก่อนบ่าย 3 โมงครึ่งจะได้ราคาของแผนหลักก่อน แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะคะ จะไม่ใช่ตัวที่เป็นราคา 27.7669 ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอตอนนี้ เพราะว่าราคาที่ขึ้นทางหน้าจอเป็นราคาของวันที่ 1 ธันวา ถ้าเราอยากรู้ว่าในวันที่ 30 พฤศจิกา ตัวราคาหรือว่ามูลค่าต่อหน่วยของแผนหลักเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ให้เลื่อนลงไปด้านล่างแล้วเปลี่ยนเดือนตรงนี้เป็นเดือนพฤศจิกายน แล้วเลือกแสดงผล ตรงนี้เขาก็จะมีตัวมูลค่าต่อหน่วย หนูขอเรียกสั้นๆว่าเป็นราคาต่อ1หน่วยแล้วกันนะคะ เขาก็จะมีราคาของทุกๆแผนมาให้เราดู ซึ่งจะเห็นว่าในวันที่ 30 พฤศจิกาตัวแผนหุ้นต่างประเทศ จะยังไม่มีราคาเป็นของตัวเอง แล้วที่หนูบอกไปตอนต้นคลิปว่าเขาจะใช้ราคาของแผนหลักก่อน ก็คือดูตัวนี้เลย 27.7764 เพราะฉะนั้นใครที่เปลี่ยนเข้าแผนกบข.ในวันที่ 30 พฤศจิกาก่อนบ่าย 3 โมงครึ่งจะได้ราคาต่อหน่วยอยู่ที่ 27.7764 เดี๋ยวหนูจะคิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ สมมุติว่ายอดเงินที่สามารถเปลี่ยนแผนได้ของเราอยู่ที่ 500,000 บาทถ้วน ณ วันที่ 30 พฤศจิกาเราจะได้ราคาอยู่ที่ 27.7764 เราก็เอา 500,000 หารด้วย 27.7764 ก็คือหารด้วยมูลค่าต่อหน่วยของแผนหลัก เพราะแผนหุ้นต่างประเทศยังไม่มีราคาเป็นของตัวเองนั่นเอง เราก็จะได้จำนวนหน่วยออกมา ตรงนี้ หนูขอคิดเป็นเลขกลมๆก็คือ 18,000 หน่วย อันนี้จำไว้ด้วยกันก่อนนะคะว่าณวันที่ 30 พฤศจิกาพอกดซื้อก่อนบ่าย 3 โมงครึ่งเราจะได้ตัวจำนวนหน่วยก็คือเอาเงินทั้งหมดหารด้วยมูลค่าต่อหน่วยที่เป็นของแผนหลักก่อนจะอยู่ที่ 18,000 หน่วย เดี๋ยวมาดูกันว่าพอมูลค่าต่อหน่วยหรือว่าราคาของแผนหุ้นต่างประเทศประกาศออกมาแล้วทำไมยอดเงินรวมของเราถึงลดลง เมื่อกี้ที่บอกไปว่าเราได้จำนวนหน่วยมา 18,000 หน่วย พอวันที่ 1 ธันวาคม กบข.ประกาศออกมาว่าราคาหรือว่ามูลค่าต่อหน่วยของแผนหุ้นต่างประเทศอยู่ที่ 27.5436 พอเอาไปคูณกับ 18,000 หน่วย ก็จะได้ยอดเงินรวมอยู่ที่ 495,809 บาท จะเห็นว่าจากยอดเงินที่มีอยู่ 500,000 บาท พอมูลค่าต่อหน่วยหรือว่าราคามันลดลง มันก็จะทำให้ยอดเงินรวมของเราลดลง จาก 500,000 เหลืออยู่แค่ 495,000 กว่าบาท ซึ่งมันเกิดจากการที่จากเดิมในวันแรกที่เปลี่ยนเข้ามา ราคาหรือมูลค่าต่อหน่วยมันใช้ของแผนหลัก ซึ่งมีราคาอยู่ที่
1 2227.7764 พอนำเงินที่เปลี่ยนแผนได้ไปหารกับมูลค่าต่อหน่วยหรือไปหารราคา เราก็จะได้จำนวนหน่วยออกมาก้อนหนึ่ง พอวันที่1ธันวาแผนหุ้นต่างประเทศเขามีราคาของตัวเอง แต่ราคาที่ประกาศออกมานั้นมันดันต่ำกว่าแผนหลักคือมันต่ำกว่า 27.7764 พอราคามันลดลง การที่เรานำจำนวนหน่วยไปคูณกับราคาที่มันลดลง ยอดเงินรวมของเรามันก็เลยลดลงนั่นเอง แต่ทีนี้ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจ ไม่ใช่ว่าจะไปเปลี่ยนออกตอนนี้ เพราะถ้าเปลี่ยนออกไปตอนนี้ แปลว่าเราจะขาดทุน ถูกไหมคะ เพราะเงินของเรามันลดลงไปแล้ว ทีนี้ใครที่เปลี่ยนเข้าไปแล้ว แล้วเห็นว่าเงินลดลงยังไม่ต้องตกใจ เพราะเดี๋ยวถ้ามูลค่าต่อหน่วยหรือราคามันเพิ่มขึ้นเนี่ย ยอดเงินรวมของเราก็จะเพิ่มขึ้นมาเอง ซึ่งเวลาดูการเติบโตของแต่ละแผนก็จะให้เน้นดูที่การเติบโตของตัวราคาหรือว่าตัวมูลค่าต่อหน่วยนั่นเอง ยิ่งมันเพิ่มขึ้น แปลว่าแผนนั้นเนี่ยมีการเติบโตที่ดี ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนออกหรือว่าอยากจะขายเพื่อล็อกกำไร รอให้มูลค่าต่อหน่วยมันเพิ่มขึ้นมากกว่าราคาทุนที่เราซื้อ กรณีตัวอย่างของแผนหุ้นต่างประเทศนี้ ราคาทุนที่เราซื้อคือ 27.7764 เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเปลี่ยนออก ต้องรอให้มูลค่าต่อหน่วยของแผนหุ้นต่างประเทศมันขึ้นมาสูงกว่า 27.7764 ก่อนค่อยเปลี่ยนออก เพื่อที่จะไม่ขาดทุน แต่ถ้าใครเปลี่ยนออกเลยก็คือเราจะขาดทุน เพราะฉะนั้นทุกครั้งก่อนที่จะเปลี่ยนแผนเข้าออก ให้เราจดหรือว่าแคปหน้าจอไว้ด้วยว่าในวันที่เปลี่ยนเข้าเนี่ยราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือดูด้วยว่าเราซื้อเท่าไหร่ แล้วตอนที่จะเปลี่ยนออกก็ไปดูด้วยว่าราคาหรือมูลค่าต่อหน่วยมันเป็นเท่าไหร่ ถ้าตอนซื้อมันถูกกว่าตอนขาย ก็คือซื้อถูกขายแพง แบบนี้เราก็จะได้กำไร แต่ถ้าตอนซื้อมันแพงกว่าตอนที่ขาย ซื้อแพงขายถูกมันก็จะขาดทุนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้ายอดเงินมันลดลงยังไม่ต้องตกใจมากนะคะ เพราะการลงทุนในกองทุนรวม กบข.ถือเป็นกองทุนรวมอย่างหนึ่งเนาะ การลงทุนในกองทุนมันเป็นการลงทุนระยะยาว เราก็จะต้องให้ระยะเวลาเขาในการที่จะสร้างผลตอบแทนให้เราในระยะยาวอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้หนูนำมาฝากเพียงเท่านี้เน้นย้ำอีกหนึ่งที เวลาซื้อเวลาขายดูมูลค่าต่อหน่วยหรือดูราคาด้วย เน้นว่า
ให้ขายเมื่อได้กำไรแล้ว คือขายเมื่อมูลค่าต่อหน่วยมันสูงกว่าตอนที่ซื้อ ไม่ใช่ว่าขายเพราะว่าจำนวนยอดเงินรวมเราเพิ่มขึ้น เพราะบางทียอดเงินรวมเพิ่มขึ้น มันอาจจะมาจากเงินที่เราถูกหักรายเดือนก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้เน้นดูที่มูลค่าต่อหน่วยหรือดูที่ตัวราคานั่นเอง ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ หนูฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วย แล้วก็ถ้าใครที่เพิ่งมาฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตาม YouTube ช่องข้าราชการลงทุนสามารถกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดข้อมูลความรู้ทางการเงินดีๆแบบนี้สำหรับในวันนี้หนูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ